สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับวันนี้เราอยู่ที่ถนน ทางไปอำเภอนะครับโน่นนะครับสี่แยกคลองน้ำไหล พามาชมบรรยากาศยามค่ำคืน ของคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานเราว่ามีอะไรให้ทานบ้าง ครับวันนี้เราจะมาทานลูกชิ้นบิ๊กเกาลูนสูตรหมูนุ่ม นอกจากนั้นก็ยังมีข้าวมันไก่หน้าไก่ย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในร้านครับ ซอยนี้คึกครื้นนะครับ ท่านผู้ชมครับจากสี่แยกคลองน้ำไหลเข้ามาเนี่ย มีร้านค้า หลากหลายร้านร้านอาหารคลินิกหมอ นะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมที่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะหาอะไรทานกลางค่ำกลางคืนนะครับก็มีเยอะเลยนะครับ มีร้านค้าเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านสมพร มีร้านอุปกรณ์เครื่องเขียน เนี่ยครับ รัตนาพันธ์มีร้านแตงโมร้านเสริมสวยนะครับ ร้านยำ อร่อยอร่อยนะทางโน้นครับ สถานียำ มีร้านข้าวต้ม แตงโมคอสเมติกนะครับเนี่ยครับ นี่เราอยู่ที่ลูกชิ้นบิ๊กเกาลูน สูตรหมูนุ่ม บิ๊กเกาลูนลูกชิ้นเนื้อวัวแท้หมูแท้สดสะอาด กรอบอร่อยปราศจาก สารบอแรกและสารพิษเจือปน นั้นยังมีข้าวมันหน้าไก่ย่างอร่อยอร่อย อ่ะเดี๋ยวเรา
แล้วก็จะมี
เอาเป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กอะไรดีเส้นเล็กมีเป็น
มีลูกชิ้นหมู มีลูกชิ้นเนื้อ
เอาลูกชิ้นหมูก็ได้ครับ
ครับ มีเนื้อหมูหมักนะครับ
เอาลูกชิ้นหมูกับหมูหมักปนกัน
ครับ
ไม่เส้นไม่ต้องเยอะนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ทานเยอะ
ครับ แล้วก็จะมี น้ำตกกับน้ำใสครับ
เอาน้ำตกครับ โอเคสรุปว่าเป็นลูกชิ้น หมู
กับเนื้อหมูหมัก
เนื้อหมูหมัก น้ำตกเส้นเล็กเนาะเส้นไม่ต้องเยอะ
ครับ
โอเคครับร้านเราเปิดทุกวันไหมครับ
เออเปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงห้าทุ่มครับ
หกโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ครับ
ก็ราคาก็ตามป้ายเนาะ
ครับผมราคาจะตามป้าย
ราคาสี่สิบบาทพิเศษห้าสิบเกาเหลาก็มี
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเรา รสชาติจะเป็นยังไง วันนี้พ่อค้าเขาบอกพูดน้อยพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจนี่ <laughs> ฝั่งทางโน้นก็ยังมีไก่หมุนเนาะ
ใช่ครับ
ไก่หมุนเราเคยมารีวิวแล้ว
อ่ามี ครับอ่าที่เป็นข้าวก็จะมีนิดหน่อยแต่ว่าเอาไก่เอาทำจากไก่หมุนเป็นถ้าเราเอามาทำเป็นข้าวหน้าไก่
อ๋อ ครับ ข้าวเรานี่จานเท่าไหร่
จานละสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทโอเคครับเดี๋ยววันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยว ร้านเราก็เลยสี่แยกของไหลน่าจะประมาณสามร้อยเมตรได้มั้งเราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเนาะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
ประมาณสามร้อยเมตร ทางเส้นที่จะไปอำเภอนะครับสี่แยกของไหลเข้ามา สองข้างทางเมื่อกี้ก็ได้ ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามีร้านค้าอะไรบ้างร้านเยอะแยะเลยแถวนี้มีนวดแผนไทยก็มีเนาะตรงโน้นอ่ะ
ครับผมมีนวดแผนไทยมี
โอเค
ร้าน รัตนพันธ์
นี่ จริงเขาให้เยอะนะแต่ผมไม่ทานเยอะ <laughs> เลยสั่งบอกเอาเส้นน้อยๆ
มันจะชินนะครับอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่
มันจะมาตรฐานมันจะแค่นี้เลย
เราเคยมือมือเราแบบนี้เนาะ เคยหยิบแค่ไหนมันก็ประมาณนั้นเดี๋ยวลืมสูตร
เดี๋ยวลืมสูตร
เดี๋ยวลูกค้าเจ้าใหม่มาใส่ให้น้อยๆบอกเฮ้ยทำไมมันลดลงอะไรเงี้ยนะ <laughs> ครับโอเคก็ น้องเจ้าของร้านก็น่ารักนะครับเป็นกันเองนะครับก็แวะมานะครับท่านที่ หาอะไรทานนะครับช่วงเย็นๆนะช่วงกลางคืนนะครับทานร้อนๆอุ่นๆนะจะได้นอนหลับสบายนะครับ อาจารย์พิมพ์เอาลาย
เส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
ลูกชิ้น
เส้นเล็กหมูลูกชิ้นน้ำใสค่ะ
หมู หมูกับลูกชิ้นหมูน้ำใสนะ
น้ำใส
ใช่เอาเส้นน้อย
ครับ
อ่าเห็นไหมอาจารย์พิมพ์อาจารย์พีมานี่พ่อค้าไม่ต้องห่วงเรื่องจะให้เยอะหรอก เราสองคนเน้นคุณภาพ
ๆเส้นน้อยๆจริงๆนะน้ำเยอะๆได้ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่
ชอบกินเส้น
ได้แล้วเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะครับ
เดี๋ยวนะไหนอะน้
นี่ได้แล้วได้แล้วโอ้น่ากินจังเลย ต้องมีผักนะครับ โหระพา นี่ใส่โหระพาแล้วน่าทาน
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เอ็นเนื้อนี่ไอ้ไม่เปื่อยด้วย
นี่ของอาจารย์พิมพ์เป็น
ครับได้เป็นพิเศษเนาะ
เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่เป็นน้ำใสกับน้ำตกเนาะ
ำค่ะ แล้วก็สั่งเขาให้เอาเส้นน้อยๆใช่
เส้นน้อยๆปกติเขาจะให้เยอะนะครับแต่เราทานน้อยครับ อิ่มแล้วได้เวลากลับบ้าน ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องอธิภัทร นนทะภา นะครับ เรามีอะไรดีๆเด็ดๆนะครับ ไปทานไปกินไปไหว้พระทำบุญทำเกษตร มีอะไรดีๆก็จะได้นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ปิดคลิปที่บิ๊กเกาลูน ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้